แล้วก็ขอกราบอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีเนาะ แต่ผมก็ว่าผมจะไปทำกับดัก Zombies นะฮะ นั่นก็คือ ใช้หลัก <laughs> ช่วยใช้หลักการของการเอา NPC ครับไปล่อฮะ แล้วตอนกลางคืนนะฮะ ให้ monster หรือไอ หน้าเขียวของเรานะฮะ ไปตกตรงนั้น พอตรงนั้นแล้วก็ อะไร ให้มัน ตกลงมาแล้วเราให้มันไหลมาตามน้ำแล้วให้เราไปฆ่ามันนะฮะ แบบนั้นแหละ และนี่ผมก็เป็นคนชั้นสูงแล้วนะ เนาะ กินขนมปังเลยเนาะ อ้าว เฮ้ย ไอตัวนั้นเราออกได้อะเนาะ เราลอง ทำแบบนี้แล้วก็ เว้นมา 1 2 3 4 5 5 ขุด ผมผลิต ช่วงนี้ผมผลิตใน Minecraft เราออกเยอะครับ เราก็เลยได้กิน ขนมปังไปอนาถเลยลองนะ ฮะ แบบนี้แล้วก็ 1 2 3 4 5เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ออกก่อน เอ้ย มันเครื่องชะมัดเลย มีค้าง มีค้าง มันกระตุกปฏิโถเอ้ย เนาะ แบบนี้เลยเนาะ พอได้แบบนี้แล้วก็ ไปครับ อันเหล็กธรรมดามาขุดดีกว่าเนาะ แล้วก็จะไม่เปลียงแรง <laughs> โอ้ย เปลียงเหรอ เปลืองแรงของ พี่ซิวทอสเขาน่ะ ลงทุนมามากเลย เหล็กตอนนี้เราก็ผลิตเยอะนะฮะ ดูครับ ABC สเลมาคอมกันเยอะมากเลย และเราก็ ได้เหล็กเยอะครับ โกเลมเกิดเยอะครับ เกิดรัวๆเลย สำหรับที่ใครมาดูคลิปผมใหม่ๆนะฮะ ผมขอรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอครับ ไอสติ๊กนิดนึง เนาะ จุบนี่เนาะ เนาะ ดูโอ้ ผมชอบที่แพ็กนี้ครับ ผมกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้ว เนาะ โอ้ย มันจะนอกไปไหนเนาะ โอ้แหลกเลย สโนว์ผมตายหมดแล้วนะฮะ ฝนตกเมื่อกี้เนี่ย ผมเลยแหลกเลยนะฮะ ผมได้ไปเก็บสโนว์บอลมาแล้วครับ โอ้ตายอนาถเลยฮะ โอ้อนาถเลย เนาะ จะนอนไปทำไมวะ มาตรงมาตายดูครับ ดูครับ อุบาทนะฮะ ดูครับ มันจะเอาเดินไปทั่วแมปของผมเลยฮะ ดูฮะ มาครับ ไปทุ่งนู่นเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย ผมก็จะ <coughs> ทำแค่บ้านมีนะ พอไม่สร้างสโนว์หรอกเพราะมันปูพื้นให้ผมแล้ว ไปแบบนี้ ขุดตรงนี้มาจึ๊บจึ๊บแล้วก็ ตรงนี้ไม่เกี่ยวฮะ แล้วก็เนาะ ให้มันพังไปเลยฮะเหล็กเรามีเยอะ ผมมาหลีกทางบ้านมีดีฮะ สำหรับ แต่ part นี้เราจะทำแค่ พื้นที่นะฮะแล้วระบบ redstone มาทำ part หน้านะฮะ เป็นนี่แหละที่ทำ2 part เพราะมันมี2อย่างฮะ จะขุดตรงนั้นไปทำไมวะ เป็นอะไรที่งงเลย โอเคครับนี่ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ จึบจึบจึบ โอ้ขอไผ่ขุดเลย จึบจะพังแล้วอีก ถึง5บล็อกแล้วนะพัง นั่นนะฮะพังแล้ว อันนี้เราจะเอาลึกประมาณ3บล็อกนะฮะ ขุดลงไปเลย มันจะค้างอะไรวะ what the fuck โอ้ย ผมจะเดี๋ยวครับเดี๋ยว part ไม่ อาจภายภาคหน้าอาจจะพร้อมอาจจะทำ spawn monster นะแต่ผมดูก่อนครับผังงบประมาณไม่พอนะ เดี๋ยว ถ้าเราเอางบประมาณก็มีอยู่นะฮะแต่ถ้าเราเอาไปใช้หมดฮะเดี๋ยว part อื่นจะไม่มีต่อไปฮะเพราะงบประมาณไม่ผลิตฮะ ผมก็ได้ไม่ผมก็จะไม่ได้ลงคลิปรัวๆนะ นี่ก็ใกล้จะถึง400โอ้ยถึงอะไรวะเฮ้ย ถึง400 subscribe แล้วนะฮะอันนี้ก็300กว่าแล้วล่ะอีกสักแค่2คนนะน่าจะใช่ อีกแค่100เดียวครับ500 subscribe ครับผมแจกแบบนี้แน่นอน จะใช้นี่ทำไมวะเฮ้ย เป็นเรื่องที่งงเลย เนี่ยให้มันกว้างขนาดนี้เลย ให้ซอมบี้มัน มือให้น้ำเขียวนะฮะมาหา NPC ครับบอกว่ามึงต้องตายและเขานั่นแหละฮะเขาเป็นคนจะตาย เดี๋ยวเขาไปซ่อมเอาเหล็กซ่อมก่อนเนาะ โอ้ซ่อมไม่ได้นี่หว่า ลืมไป มีตกกับดักฮะ โอ้ใครมาทำกับดักไว้ตรงนี้วะเฮ้ย มาทำตรงกับดักเลย มาทำกับดักไว้ตรงนี้โอ้ย กูตกเลย ครับอาหารชั้นเยี่ยมของเราครับ เบสบริน เบสบรินอ๋อจะไปในเธอทำไมอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck เฮ้ยไม่เกือบ โอ้ช่วงนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีนะฮะ เราขอไปลืม เฮ้ยน้อย โอ้ยใส่แว่นตาครับโอ้ยหวัดดี หวัดดีจันเฮ้ย แกว่าฉันหล่อไหมเฮ้ยโอ้โหหล่อนะเนี่ยหล่อนะ แล้วก็รบกวนกด subscribe ให้ฉันด้วยนะเฮ้ยมึงล้อแรกเหรอ มึงมาล้อเลียนกูทำไมจัดเลยฮะ อ่ะไป สร้างสัก10 อันเนาะ <laughs> โอ้ยดีถูทำอะไรเยอะขนาดนั้น นะเขียวของเรา EP ก่อนก็หายไปแล้วนะ เอามา3 อันเลยเนาะ ไม่เปลืองครับเหล็กเรามีเยอะฮะ แค่ทำนี้แค่ใช้ทีละอันนี้ก็ พอได้นะแต่ถ้าทำเป็นบล็อกนี่โอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้ ผมกะจะทำรูปโลโก้ไอรอนนะฮะ ทำบนนู้นเลยแล้วก็ใส่หลังคาให้ NPC เนาะ แต่จะทำในรอบๆหรือจะทำในนี้ใน Let's Play ผมก็ไม่รู้นะ ลืมบอกเลยว่าอยู่ใน Minecraft Let's Play ของผมนะฮะเอ้ยบอกตอนนี้มันก็ช้าไปแล้วแบบเฮ้ย ตรงนี้เราก็มาขุดกันต่อจึบจึบจึบพอนี้แล้วครับ ขุดไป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 อ๋อ ในแมปนี้โอ้ใน Let's Play นี้ผมยังไม่เจอไบโอมทะเลทรายเลยนะ แต่ที่ผมเอากระบองเพชรมาได้นี่ผมไปเจอทะเลทรายอยู่ครับแต่มันไม่ใช่ทะเลทรายใหญ่ฮะมันไม่เจอพีระมิดอ่ะ มันไม่ใช่ทะเลทรายใหญ่ แล้วก็ อะไรวะ <laughs> โอ้ขนาดนึกเมื่อกี้ยังจำไม่ได้เลยเนาะ มีน้องๆหลายคนนะฮะบอกให้ผมแจกแมปนะฮะ แต่ผมจะแจกแน่นอนนะครับ EP ที่30นะฮะผมบอกเลย บอกตอนนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าผมจะ แจกแมปของJackFrontMiner นะฮะ เป็นไอดอลของผมนะฮะฝรั่งนะฮะ เขาเป็นคน cast เกมไม่ใช่ไอดอลของนี่แค่ไอดอลอันดับ2ฮะ ไม่บอกอันดับหนึ่งเนาะอันดับ2ฮะนั่นคือ JackFrontMiner ฮะ เขาเป็นคน cast เกมMinecraft PE นะฮะ My Let's Play เหมือนกันนี่แหละ เขาสร้างอะไรที่สวยมากนะแต่ผมจะแจกแบบนั้นละฮะ บอกทุกๆคลิปนะ ไม่น่า คลิปต่อไปผมก็จะลงคลิปแจกแมปนั่นแหละฮะแต่ไม่อยู่ใน Let's Play นะผมทำ แยกอะไรแล้วเนาะ ถ้าใครอยากให้ผมแจกแมปของ JackFrontMiner โอ้ย JackFrontMiner ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ บอกว่าอยากให้แจกแมป ที่พี่พูดแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะจัดไป บอกมาเลยนะฮะ ว่าอยากให้แจกแมปที่พี่พูดนะพูดถึงนะฮะ ออกมาแบบนี้ครับแต่ผมแจกแน่นอนฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe โอ้ไม่ใช่กด subscribe ใครที่ติดตามผมอยู่แล้วก็อย่าผมก็ขอรบกวนกด ไลค์นะฮะ และใครมาดูใหม่ๆก็ขอกด subscribe แต่ขอไปนอนแป๊บหนึ่ง <sighs> เมื่อยปาก <laughs> กินแป๊บกินแป๊บ โอ้ยมันหมาเลยเนาะ <laughs> ฮิ นอนแป๊บนอนแป๊บ เช้าวันรุ่งขึ้น กลับมาแล้วกลับมาแล้วไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้ยมานี่ก็จะสองตัวเลยเนาะ บักขี้ไข่น้ำนะฮะผมเกลียดบักขี้ไข่น้ำเฮ้ยตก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 กลาบาลูกแม่ เฮ้ย บักขี้ไข่น้ำครับขอฆ่าแม่งก่อนเลย บักขี้ไข่น้ำบักขี้ไข่น้ำ แล้วก็ หน้าใจสับปะรด หน้าใจสับปะรด ตอนนี้ไปไหน น่าเดี๋ยวขอฆ่าไอ้ขี้ไข่น้ำก่อนนะหรือบักขี้ไข่น้ำนะ บักขี้ไข่น้ำมันกดติดหลายทีแล้วขี้ไข่น้ำตายแล้ว โอ้ยนึกว่าจะกระจุกหาย ตกใจหมดเลย ไม่รู้สินะเฮ้ย เฮ้ย เอา เมื่อกี้จะว่าผมพูดนี่ผม เผลอไปเอานี่นะดูฮะจะพังแล้ว ผมนี่งงเลย รู้เนาะ ขอกินแป๊บ อร่อย ผมอยากรู้เทคนิคใครมีเทคนิค มีผู้ติดตามเยอะหรือว่าช่องทำให้ช่องดังครับ เหมือนพวกล็อกเตอร์เกมเมอร์เอกกี้เบียกี้ซีรอสอะไรครับทำไมเขาต้องมียอด sub เยอะหน่อยเนาะ ไม่ได้ display แต่ ยอด sub เยอะหรือเขามี banner เนาะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อยากมีดังๆเหมือนเขาเหมือนกัน แต่ที่เนี้ยผมอยากเป็นเหมือน JackFrontMiner เลยเนาะตั้งล้านกว่าหนู เยอะกว่าคนไทยตั้งเยอะ แต่ที่เนี้ยผมจะเป็นเหมือน PewDiePie ยอด sub ผมก็ติดตามเขาแล้วครับยอด sub กว่า48 ล้านเนาะ48 ล้านกว่านี่แหละฮะ ผมก็ไปดูเขาครับผมก็แปลออกนะ ก็เสร็จแล้วเนาะ และแค่การวางน้ำเนาะ นี่เสร็จ เดี๋ยวขอวางน้ำแป๊บหนึ่ง โอ้ยตื้อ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  อันนี้วางไว้ดีกว่าเปลืองทรัพยากร ตื้อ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  แบบนี้เราขอทำเป็นน้ำเป็น Infinity Garage ก่อนฮะ จึ๊บแล้วก็จึ๊บแล้วก็จึ๊บ เราขอไปวางตรงนี้ขอกึ่งกลาง ตื้อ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  แล้วก็วางอ้าว น้ำมันไม่ Infinity หรอวะ โอ้ลือลือโผลือโผลือนะ ผมก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ เมื่อกี้ผมลือนะ ต้องเป็นสีช่องแบบนี้ทำยังไงก็ไม่หมดนะ แบบนี้นะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็จึ๊บ เนาะ แล้วขอปิดนิดหน่อยนะ ผมรู้แล้วทำไมผมไม่ดังครับผมเป็นคนที่ทำคลิปยาวนะฮะ ก็เลยไม่ท่านผู้ชมก็เลยไม่ชอบใจผมเนาะ ตรงนี้เหรอ ทำแบบนี้แล้วก็เราก็จะให้มันลงไปแบบนี้เนาะฮะ โอ้ไม่แล้วเราจะเอาปุ่มมาวางไว้ตรงนี้ เสร็จสิ้นอันที่หลัก จุ๊บแล้วก็การ ขั้นตอนตอนต่อไปก็ใส่ประตูแค่นี้ ก็เสร็จ โอเคนะฮะเรามาเคลียร์พื้นที่ไปก่อนนะฮะ แล้วใส่ประตูผมจะใส่นอกรอบนะฮะแล้วก็ใส่ตรงนั้นแล้วคลิปหน้าเรามาดูการใส่ระบบ redstone นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ